ไคอยู่มันชุ่มเนาะ
จั่งว่าแม่ปลูกแล้วมันชุ่ม
โอ้ย แถวนี้ไถมื้อวาน แถวนอกไถมื้อก่อน
โอ้ย
เป็นตาขุดง่ายอยู่เนี่ย
ง่ายโพด
มันเป็นขี้ดินทราย
ของแม่เคย แม่ปลูกในไฮ่นา แม่ปลูกมันแกวเหลือง ไอ้พุดลงมา อันปลูกยามแล้งนี่มาเป็นแซมอยู่ ปลูกที่มันสิน้อยๆ น้อยๆ
3 เดือนก็ได้กินเนาะ
คือเดือน 2 เดือน 3 นี่แหละ ต้องสิเบิดไปหาเดือน 3 เอ้า เอ้า ขุดบ่ถืกทาง
เออ มันเป็นดอกสีม่วงเนาะ
แกวสีม่วงเห็นบ่ หัวแหละ เอามา เดี๋ยวมันแกวสีขาว มันแกวสีแดง แกวขาว แนวเจ้าของมัก
กินเบิดแล้วบ่ อันตัวที่ปลูก
อยู่นอกบัดนี้มันเน่าเบิดแล้วบ่ แม่ออกมานอกแล้วมื้อนั้น แม่นึ่งแต่มื้อนั้น มันบ่เป็นตากิน แม่ก็ได้เซาว่าอยากเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ มันเน่าเว้ย บ่เอาไว้ว่ามันเป็นสิอ่อน คือมันแกวยามแล้งนะ มันบ่อ่อน
มีแต่เน่า
มีแต่เน่า แกวยามฝนเป็นแนวนี้บ่แม่นว่า ถมบัดนี้เฮาก็ถมสูงๆ มันจั่งซี้ ถึงว่าเพิ่นยกลง มันก็เกิดอยู่ดอก เลี้ยงซุ่มปานนี้จั่งซี้แหละ ปลูกท่าของก็ได้
แฮ่งบ่ได้หดน้ำตั๊ว
ฮะ บ่ได้หดดอก
มันคือเกิดหยังวะ
เกิดคือกัน ที่แรกมันก็ยกซะก่อน นี่แม่ก็สิปลูก มันเกิดคือกัน หัวหญ้าดึงออกมา
ຖືກຢູ່ບໍ່ລະ?
ຖືກ ຖືກຢູ່.
ມຶງຈະໄປຂຸດທາງໃດ?
ເບິ່ງໜຶ່ງປີກດມາພຸ້ນ ນີ້ ບັດນີ້ແມ່ເຮັດມາແນວນີ້ແລ້ວກະ ຈັກໜ້ອຍກໍເອົາປຸ໋ຍຢາຍ ປຸ໋ຍໂຮຍໆ ໂຮຍໆ ບາງໆ. ບໍ່ຄ່ອຍມີ ຍອດມັນຕາຍເບິດຕິເວີຍ.
ເຄື່ອງເວີຍ.
ຕາຍເວລາ
ຂະໜາດນັ້ນແຖວນີ້ມັນຍັງໂລ່ງ.
ອັນນີ້ໂລດອະ ຢຽບ ວົນໄປວົນມາ ກໍເລີຍໝຸ່ນ. ຄັນມັນຍ່າງຊື່ໆ ກວ່າແມ່ປູກງ່າຍເນາະນະ. ກ່ອນຊິໄຖມັນຊິໄດ້ໝຸ່ນຈັກໜ້ອຍ ປວດແອວ.
ມີແຕ່ມາຂາດ.
ຂາດເອົາ ປັ້ນເອົາ.